โยสวัสดีทุกท่านถ้าอยากดูข้างในห้องนั่นคลวิธ <su> <know> ีพูดแบบนี้เหมือนแต่นั่นไม่มีผิดเลยไม่มีที่ไหนแล้ว อะไรน่ะนึกว่าถูกด่าฟันแล้วแท้ๆรีบนี้กับตอนนี้ดีกว่านะประตูเปิดเป็นช่องอยู่อ่ะนั่นสิอ้อวิชาทัมเพลงสามกรอกท่าฟันผ่าปลายสม